สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบต่อเนื่องเนาะค่ะ หลังจากที่เราเฮ็ดน้ำหมักไว้เรียบร้อยแล้ว ได้สามคืนแล้ว อือหือ กลิ่นโคตรแรงเลย สีมันก็จะเปลี่ยนไปจักหน่อยหนึ่ง กินกินกินอย่างแรงเลย เราก็สิเอามาใส่ป๊อกกี้ แล้วก็สีดผักเรา อ่ะ จะบ่จะบ่ใส่หลาย สีแตกต่างไปจากตอนแรกๆ ตอนแรกที่เราเฮ็ดใหม่ๆสิเป็นสีน้ำใสๆแม่นบ่ ใสตึงหลิงเลย แต่อันนี้เราหมักไว้สามคืน ใบหัวตะไคร้มันจะออก เอามาใส่ป๊อกกี้ บ่บ่บ่เอาหลาย เพราะว่าผักเรามันบ่หลาย ใส่ป๊อกกี้แล้วเราก็จะเอาไปสีดผักเรา แมงกินผักหลายหลาย มื้อฝนตกเบิดคืนเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผักเรา ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งผัก อันนี้ก็จะเป็นผักสะระแหน่ที่เราปลูกมาได้ก็ประมาณเดือนกว่า เดี๋ยวให้เบิ่งรากมัน เราปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนาะ นี่อยากให้เบิ่งรากมันคือรากแบบใสๆขาวๆอวดสวยทั้งนั้นเลย น้ำก็ยังอยู่ในคุณภาพคือเก่านะคะเราปลูกด้วยปุ๋ย เอ ปุ๋ย บี ออกรากทุกอันเลย ออกรากทุกอันเลย แต่ว่าแมงแมงมันจะลง หนอนมันจะลง เบิ่งต้นนี่เดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งไกลๆเนี่ยเบิ่งต้นนี่แมงกินจนว่าบ่เหลือเลยคันเราปล่อยไว้ด้นๆต่อไปมันก็มันก็จะจะตายน่ะ เห็นขี้หนอนบ่ เห็นขี้หนอนบ่เราก็สิเอาน้ำหมักที่เราเฮ็ดไว้น่ะมาฉีดนะ ฉีดฉีดตอนหัวค่ำได้ผลดีที่สุด เพราะว่าแมงหนอนน่ะ มันจะมากินตอนหัวค่ำซะส่วนหลายเราฉีดได้เลย เดี๋ยวให้เบิ่งไข่หนอน นี่ไข่หนอน เนี่ยไข่หนอน แต่ว่าคันอยากให้อันนี้ล่ะคือเราตัดทิ้งเลยก็ได้ ตัดใบมันทิ้งเราฉีดไปเลย นี่ อันนี้คือเราใส่แบบธรรมชาตินะคะ เหล้าขาว น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเหล้าขาว แล้วก็ใบหัวตะไคร้ นี่ ฉีดแบบนี้ค่ะ ฉีดไปเลย เนี่ยเราปลูกไว้กินเองทุกคน ปลูกไว้กินเองเนี่ย นี่ ฉีดเลยจ้ะ ช่วงนี้ฝนตกแรงเราบ่ทันเราบ่มีโรงเรือนให้ให้มันอยู่นะเราก็สิรักษาแบบนี้ไปก่อนเนี่ย เนี่ย ฉีดเลยจ้า เดี๋ยวจะพามาเบิ่งผักสะระแหน่ต่อไปผักสะระแหน่เราสิปลูกไว้ ตอนนี้เรากำลังหมักไว้อยู่ เรากำลังซำรากไว้อยู่
หลายหลายอย่างแล้วใส่เบิ่งเจ้าเบิ่งหนังเบิ่งภาพมันแน่เข้าไปแล้วก็บ่เราขึ้นมักถอดแท้
อืม ผักผักสะระแหน่ที่เราซำไว้
ปีนหาทางมันบ่พับบ่เป็นบ่
ผักสะระแหน่เราซำไว้ได้หกคืนเจ็ดคืน เบิ่งรากมันออกมาแบบหลายเลย
ยังขนาด
ใส่แบบสิเราต้องเปลี่ยนน้ำคุมื้อคุมื้อ เปลี่ยนน้ำคุมื้อให้รากมันออกรากมัน ได้เจ็ดมื้อเราก็สิเอามาลงในปลูกในกล่องเป็นผักไฮโดรโปนิกนะคะ อันนี้ก็คือ รอให้ได้เจ็ดมื้อก่อนสำหรับรากก็คือออกได้แบบ เพียงพอแล้ว รากออกหลายแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ง่ายๆ